สวัสดีทุกๆ ท่านครับผม วันนี้ผมจะปาท่านมาดูนะครับเนาะ ว่าก่อนตี้เฮาจะเกี่ยวข้าวนะครับเนาะ ก่อนตี้เฮาจะเกี่ยวข้าวนั้น จาวนาเฮาต้อง เนี่ยครับ มานะข้าว เปิ้นฮ้องมานะข้าวอี้ครับ บ่หื้อข้าวมันมาล้มทับคันนาเนาะ เวลารถเกี่ยวมันเกี่ยวยากครับ ก็เลยมานะ หื้อมันล้มไปตางในนาครับ ข้าวบ่ล้มก็เยียะหื้อมันล้มเนาะ เนี่ยครับ ต้องมาไล่นะ ไล่ปื๊ดมันหมดแล้วครับ แหมวันสองวันรถจะมาละ นัดรถเรียบร้อยแล้วครับ ก็เลยมานะครับ มานะหื้อมันป๊นคันนาครับ บ่หื้อมันล้มเต็งคันนาเนาะครับเนาะ เนี่ย เวลาเฮานะมันจะเป๋นอย่างเอี้ยครับ มันจะออกไปสองข้างนี่เนาะ บ่หื้อมันมาเข้าหากั๋นเนาะครับเนาะ ครับ หื้อมันเกี่ยวง่าย รถเกี่ยวง่ายครับ อันเดียวมันจะปาดคันนาเนาะครับเนาะ ถ้ามันล้มมาปาดคันนา รถเกี่ยวมันเกี่ยวยากครับ เพราะเฮาใจ๊รถใหญ่เกี่ยวนะครับเนาะ มันบ่ใจ้คนเกี่ยว ครับ ถ้ามันวักมันได้มันก็จะเสียหายนักเนาะครับเนาะ ถ้าเฮาตาบมันเหียก่อน คือเฮาล้มมันเหียก่อนนะครับ ล้มหื้อมันเข้าไปใน ล้มในนาเนาะ ครับ มันล้มเข้าไปในนา นี่ครับ มันก็จะต้าวไปในนาปู๊น มันจะล้มเข้าไปในนาปู๊นเนาะครับเนาะ มันจะเสียหายน้อยครับ เนี่ย เพราะว่าข้าวบ่ล้มเนี่ยคือล้มเนาะครับเนาะ ตางข้างนี้เปิ้นนะสุดแล้วนะครับเนาะ ตางข้างไฮ่นี่ครับ เปิ้นนะสุดเข้าไปละครับ ถ้ามันจะล้มมา ตางก๋างมันจะล้มมา มันก็จะก้ำกั๋นเนาะครับเนาะ มันจะล้มบ่แนบเนาะครับเนาะ ครับ อันนี้เปิ้นเอาจะสุดแล้วครับ ยาวเป๋น 200 เมตรเลยครับ อันนี้นะ เจ้านี้เปิ้นเยียะแล้วละครับ ถ้ามันล้มแล้วเนี่ยครับ ถ้าเฮาตาบไปแล้ว หื้อมันล้มไป ไปไฮ่ใผไฮ่มันเนาะครับเนาะ รถเกี่ยวมันก็ได้เกี่ยวง่ายขึ้นครับ ครับ ตางบ้านผมเขาเปิ้นเยียะอี้กั๋นหมดอะครับ เปิ้นจะเยียะอี้กั๋นหมดอะครับ มันจะได้เกี่ยวง่ายเนาะ เกี่ยวง่ายด้วย มันจะล้มบ่แนบครับ มันจะโคโยครับ ภาษาไทยอะ มันโก่งเนาะ มันโก่งครับ มันจะเกี่ยวง่ายขึ้นครับ อันนี้ ได้นัดรถเปิ้นแล้วนะครับ ถ้ามาวันนี้ก็ได้เกี่ยววันนี้ครับ เปิ้นนัดว่าวันสองวันนี่นี่ครับ คนเฮาก็ จาวบ้านเฮา จาวนาเฮาก็เลยมานี่ก่อนนะครับ มาตาบไปก่อน หื้อมันไปไฮ่ใผไฮ่มันก่อนครับ รถเกี่ยวจะได้ง่ายเนาะ เพราะข้าวเฮามันแน่นครับ ข้าวมันบ่ใจ้ออกห่างครับ ข้าวมันแน่นเกินครับ นี่คือมาเยียะตึงวันนะครับ ถ้านานี่แถวนี้นะ ชาวนาเฮาจะเยียะอี้กั๋นหมดนะครับ บ่ฮู้ว่าโรงอื่นเปิ้นเยียะอย่างใดเนาะครับเนาะ ตี้อื่นเปิ้นเยียะอย่างอี้ก่อครับ บ่หื้อมันมาปาดคันนานะครับเนาะ บ่หื้อข้าวล้มมาปาดคันนาครับ อันนี้เปิ้นยังก็เยียะหมดเลยนะครับ ก็ยังเหลือแหมอยู่ เหลือแหมน้อยเดียวก็ครับเนาะ อันนี้ครับ นี่นัดรถแล้วครับ ครับ วันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ฝากตวยนะครับเนาะ ฝากช่องตวยนะครับเนาะ ฝากกดติดตามตวยนะครับเนาะ ขอบคุณครับ